สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ไม่ได้เกิด ถอดสูตรสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคปัดเศษสูญพันธุ์ฟันธงรัฐสภาไม่เอาด้วย กับพรรคเล็ก ปมยื่นร้องตีความปมแก้รัฐธรรมนูญ ความพยายามในการรื้อระบบเลือกตั้ง โดยเฉพาะสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ยามนี้อาจทำให้บรรดาพรรคปัดเศษ ต้องสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า หลังจากที่รัฐสภาได้ให้ความเห็นชอบ ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 83 และมาตรา 91 ในวาระที่ 3 อย่างที่รู้กันว่า ขณะนี้ร่างรัฐธรรมนูญอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ทิ้งเวลา 15 วัน ก่อนนำร่างขึ้นทูลเกล้าเพื่อประกาศใช้ ทว่าประเด็นสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไข นอกเหนือจากโมเดลเลือกตั้งที่จะต้องกลับไปใช้แบบบัตร2ใบแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญก็คงหนีไม่พ้นสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 91 แห่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยสูตรนี้ไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานกมธ.แก้รัฐธรรมนูญได้ยอมรับว่า ได้นำความมาจากมาตรา 98 ตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ปี 2554 ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่กำหนดให้นำคะแนนที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับเลือกตั้งมารวมกันทั้งประเทศ แล้วคำนวณเพื่อแบ่งจำนวนผู้ที่จะได้รับเลือกของแต่ละพรรคการเมือง เป็นสัดส่วนที่สัมพันธ์กันโดยตรงกับจำนวนคะแนนรวม ฉะนั้นหากลองคำนวณคร่าวๆ โดยยึดตามผลคะแนนเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อปี 2562 พบว่า เวลานั้นคะแนนเสียงเลือกทุกพรรคการเมืองรวมกันมีจำนวนทั้งสิ้น 35,441,920 คะแนน เมื่อนำมาหารด้วยจำนวนสสบัญชีรายชื่อตามโมเดลปัจจุบันคือ 100 คน จะได้สัดส่วน 354,419 คะแนน ต่อสสบัญชีรายชื่อ 1 คน นอกจากนี้หากไล่ลึกลงไปในรายพรรคจะพบว่าหากใช้โมเดลตามร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน จะมีเพียง 11 พรรคที่ได้คะแนนพรรคตั้งแต่ 354,419 คะแนนขึ้นไป และเมื่อหารด้วยคะแนนพึงมี จะได้จำนวนปาร์ตี้ลิสต์แต่ละพรรคดังนี้ พรรคพลังประชารัฐมีคะแนน 8,413,413 คะแนน หารคะแนนพึงมีจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์ 24 คน จากเดิม 18 คน พรรคเพื่อไทยคะแนนพรรค 7,881,006 คะแนน หารคะแนนพึงมีจะได้สส 22 คน จากเดิม 0 คน พรรคก้าวไกล หรืออนาคตใหม่เดิม คะแนนพรรค 6,254,726 คะแนน หารคะแนนพึงมีจะได้สส 18 คน จากเดิม 50 คน พรรคประชาธิปัตย์ คะแนนพรรค 3,957,620 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมี จะได้สส 11 คน จากเดิม 19 คน พรรคภูมิใจไทย คะแนนพรรค 3,734,055 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมีจะได้สส 11 คน จากเดิม 12 คน พรรคเสรีรวมไทย คะแนนพรรค 822,240 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมีจะได้สส 2 คน จากเดิม 10 คน พรรคชาติไทยพัฒนา คะแนนพรรค 783,607 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมีจะได้สส 2 คน จากเดิม 4 คน พรรคเศรษฐกิจใหม่ คะแนนพรรค 485,574 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมีจะได้สส 1 คน จากเดิม 6 คน พรรคประชาชาติ คะแนนพรรค 481,143 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมีจะได้สส 1 คน จากเดิม 1 คน พรรคเพื่อชาติ คะแนนพรรค 419,121 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมี จะได้สส 1 คน จากเดิม 5 คน และพรรครวมพลังประชาชาติไทย คะแนนพรรค 415,202 คะแนน หารด้วยคะแนนพึงมี จะได้สส 1 คน จากเดิม 4 คน เมื่อเป็นเช่นนี้เท่ากับว่าอีก 15 พรรคที่เหลือ หรือที่เรียกว่าเป็นพรรคปัดเศษ ซึ่งการเลือกตั้งรอบที่แล้วได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนพึงมีคือ 354,419 คะแนนจะต้องสูญพันธุ์ไร้สสปาร์ตี้ลิสต์นั่งในสภาไปโดยปริยาย อ่านเกมแล้วก็ไม่แปลกที่ความเคลื่อนไหวของบรรดาพรรคเล็ก ยามนี้จะเดินเกมขวางระบบเลือกตั้งบัตร2ใบ และสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ด้วยการเดินสายขอเสียงสสให้ครบ 1 ใน 10 หรือ 73 คน เพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญหวังเตะสกัดโมเดลเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไม่ต่างไปจากพรรคขนาดกลางไม่ว่าจะเป็นชาติไทยพัฒนา ภูมิใจไทยและก้าวไกล ที่แม้ก่อนหน้านี้ที่จะยืนยันเสียงแข็งมั่นจบแล้วครับนาย และจะไม่ร่วมกับพรรคเล็กในการยื่นศาลเพื่อตีความร่างรัฐธรรมนูญ ยามนี้พยายามเดินเกมฟื้นระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมหรือ MMP ซึ่งเคยถูกคว่ำในชั้นกมธ.สอดแทรกในกฎหมายลูกที่กำลังยกร่างในขณะนี้ หวังเกลี่ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มแต้มพรรคอีกทางหนึ่ง ขณะที่2พรรคใหญ่ คือพลังประชารัฐและเพื่อไทย รวมถึง1พรรคกลางอย่างประชาธิปัตย์ในฐานะเจ้าของร่าง แม้ยามนี้จะดูเหมือนจะเป็นต่อจากกติกาที่จะเกิดขึ้น ทว่าถึงเวลาจริง อาจต้องไปลุ้นที่คะแนน Popular Vote ที่จะต้องไม่ต่ำเป้าไปจากรอบที่แล้วมากนัก โดยเฉพาะพลังประชารัฐในฐานะแกนนำรัฐบาล ที่เวลานี้กำลังเผชิญกับสภาวะคะแนนนิยมลดน้อยถอยลง จากนี้อาจจะต้องแก้เกมเร่งพลิกวิกฤตในการดึงคะแนนนิยมกลับคืนมา ไม่ต่างไปจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งรอบที่แล้วใช้ยุทธศาสตร์แตกแบงค์พันเกลี่ยคะแนนสสเขตและปาร์ตี้ลิสต์ แต่ดันเจออุบัติเหตุการเมืองคือพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ มารอบนี้อาจต้องปรับเกมเลือกเดินหมาก ส่งทุกเขตเก็บทุกแต้ม เพื่อโกยคะแนนพรรคตุนไว้ในมือให้ได้มากที่สุด จากนี้คงต้องจับตา หากไม่มีอะไรสะดุด โมเดลเลือกตั้งที่ไม่ต่างอะไรกับเหล้าเก่าในขวดใหม่ จะมีผลบังคับใช้ในเร็วๆนี้ เมื่อถึงเวลานั้นจะได้เห็นสัญญาณจากบรรดาพรรคการเมืองในการลั่นกลองรบสู่การชิงชัยในอนาคตอันใกล้ ในขณะที่ด้านของพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณี มีสมาชิกเตรียมรวบรวมรายชื่อ เพื่อไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย การแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3 ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ว่า เท่าที่ฟังทราบว่าประเด็นที่จะไปร้องนั้นคือ กระบวนการและเนื้อหาที่ไม่ชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ซึ่งการยื่นดังกล่าวคงอาศัยช่องทางตามมาตรา 210 วงเล็บ 2 โดยให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาว่ามีหน้าที่และอำนาจในการแก้ไขหรือไม่ เหมือนตอนที่นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐไปยื่นตอนแก้รัฐธรรมนูญตอนลงมติวาระ 3 โดยนายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตาม ตนมองว่าต้องอาศัยช่องทางการยื่นญัตติให้รัฐสภาวินิจฉัย โดยเข้าชื่อเพียง 40 คน แล้วเขียนเป็นญัตติให้รัฐสภาวินิจฉัย ว่ารัฐสภาจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจหน้าที่ของตนเองหรือไม่ ซึ่งตนมั่นใจว่าเมื่อร่างรัฐธรรมนูญผ่านวาระ 3 แล้ว รัฐสภาคงไม่ลงมติให้ส่ง เพราะรัฐสภาลงมติวาระ 3 ไปแล้ว คงไม่สงสัยอำนาจหน้าที่ของตนเอง ดังนั้นประเด็นนี้น่าจะจบที่รัฐสภา โดยยื่นเรื่องให้รัฐสภาวินิจฉัยว่าสงสัยอำนาจหน้าที่ของตนเองหรือไม่ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ถ้าลงมติว่าไม่เห็นควร ยื่นก็จบไป นอกจากนี้กล่าวต่อว่าส่วนกรณีการแก้ไขกฎหมายลูกในเรื่องของการสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อโดยมีหลายกลุ่มตีความว่าแม้แก้เป็นบัตรสองบัตรได้ แต่ต้องออกระบบ MMP รองรับเหมือนกับเยอรมัน ขณะนี้มี2แนวคิดว่าจะทำได้หรือไม่ซึ่งในมาตรา 91 เขียนว่าให้จัดสรรสสบัญชีรายชื่อให้แต่ละพรรคการเมืองโดยคำนวณจากคะแนนของทุกพรรคการเมืองที่ได้รับรวมกันทั้งประเทศแล้วมาคำนวณแบ่งสสให้แต่ละพรรคเป็นสัดส่วนสัมพันธ์โดยตรงส่วนการคำนวณก็ไปเขียนไว้ในกฎหมายลูกตามมาตรา 91 ทั้งนี้โดยส่วนตัวรวมถึงกรรมาธิการเสียงข้างมากมองว่าไม่สามารถคำนวณแบบ MMP ได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจและแนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี